แอปพลิเคชันนี้เราก็ใช้โปรแกรม Xcode นะครับ เป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตในการทำนะครับ เราจะสร้างแท็บเป็น tab bar ขึ้นมาที่เป็นเมนู แล้วเราจะทำเป็นวิดีโอกับเป็นแผนที่นะครับ เริ่มมาจากการทำวิดีโอก่อนเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเพิ่มวิดีโอเข้าไปในแอปนะครับ โดยเราจะโยนเข้าไปในแอปเลยครับ แล้วก็เราก็จะมาเพิ่ม framework สำหรับไว้เล่นวิดีโอนะครับ เข้าไปหาที่ Library แล้วก็ add เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการสร้าง Method ขึ้นมานะครับ ให้มันเรียกใช้ framework ที่เรา add ในเข้าไปนะครับ อันนี้ก็สร้าง Method เพื่อทำการเล่นวิดีโอนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็น Method ที่สำหรับสร้างขึ้นมาสำหรับเล่นวิดีโอต่อไปเราก็จะมาเขียนโค้ดเพื่อเล่นวิดีโอกันนะครับ เราก็เขียนโค้ดขึ้นมา ให้มันเชื่อมกับวิดีโอที่เราเขียนนะครับ ตั้งครับ จากนั้นเราก็ลิงก์ไปที่ชื่อวิดีโอครับ เราใส่ชื่อเราตั้งชื่อไว้ว่าอะไร เราก็จะใส่ชื่อวิดีโอนั้นไปครับ type เป็นอะไร type เป็น 3GP ครับ เพื่อให้มันเล่นวิดีโอที่เราใส่ไว้ครับ อันนี้โค้ดสำหรับให้มันเล่นวิดีโอครับตรงนี้เราก็มาเซตวิดีโอครับ ให้อยู่ตรงพิกัดของหน้าจอ iPad ที่เราต้องการนะครับ ต่อไปเรามาเซต view load กันครับ เพื่อให้วิดีโอไปโหลดอยู่หน้าวิวที่เราต้องการนะครับ เราต้องใช้โค้ดเดียวกันนะครับ ก็มาวางใน void view load นะครับ แล้วก็เซตเพื่อให้มันโหลดวิดีโอไปแสดงในวิวครับ จากนั้นเดี๋ยวลองรันดูครับ ผ่านตัว Simulator ครับ อันนี้ก็จะเห็นครับวิดีโอที่เราใส่ไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างในหน้าถัดไปสร้างเพิ่มเมนูเป็นแผนที่นะครับ เราก็ต้อง add framework เข้าไปเหมือนกันนะครับ framework สำหรับใช้แผนที่แล้วเราก็ import เพื่อจะเรียกใช้ framework นี้ ต่อไปเราก็สร้าง Method ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพื่อให้แสดงแผนที่ตามที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเขียนโค้ดเพื่อที่จะให้มันแสดงแผนที่นะครับ ตอนนี้เราประกาศตัวแปรเพื่อใช้แทนตัวที่เราเซตไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง void reload ขึ้นมานะครับ แล้วก็ครับ set longitude นะครับ ใส่พิกัดของมหาลัยไปครับ แล้วก็ latitude longitude โดยแผนที่นี้เราจะอ้างอิงจาก Google Map เลยนะครับ พอเราเซตพิกัดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาสร้างใน Build Interface Builder นะครับ โดยเราจะใส่ Map View เข้าไปนะครับ และเราก็จะลิงก์เชื่อมจาก Method ด้านขวาที่เราได้สร้างขึ้นไว้นะครับ โดยการลากเข้ามานะครับเห็นนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรานะครับ ก็จะมีวิดีโอมีแผนที่นะครับ คราวนี้เราก็จบการสาธิตการใช้โปรแกรมสำหรับทำโปรเจกต์นี้ครับ ขอบคุณครับ